มีเพื่อนๆแชร์ไอเดียมานะครับว่าการใช้น้ำบาดาลก่อนจะไปกรองให้สูบขึ้นมาตากแดดก่อนจะช่วยได้เยอะครับ ตัวนี้จะบอกว่าเป็นไอเดียที่ดีมากครับ เดี๋ยวผมขอเสริมให้อีกนิดนึงนะเผื่อคนอื่นจะได้รู้ครับว่าทำไมเราถึงต้องเอามาตากแดด อย่างแรกคือน้ำบาดาลโดยเฉพาะบาดาลที่บ่อลึกๆเนี่ยน้ำมักจะไม่มีออกซิเจนครับ สังเกตง่ายๆครับน้ำบาดาลที่ไม่มีออกซิเจนค่าจะเป็นกรด พอเราสูบน้ำขึ้นมาใส่ถังพักไว้ น้ำจะถูกเติมอากาศอัตโนมัติ เพราะแรงดันบนชั้นบรรยากาศที่เราอยู่เนี่ยคือ 14.7 psi ครับ ดังนั้นออกซิเจนจะถูกดึงเข้าไปในน้ำโดยอัตโนมัติ เนี่ยเป็นที่มาว่าน้ำบาดาลสูบขึ้นมาแล้วควรจะพักก่อน ทีเนี้ยหลายคนอาจจะคิดว่าการตากแดดคือต้องเอาน้ำไปผึ่งแดดให้โดนแดดเลย ซึ่งจะเป็นการฆ่าเชื้อ แต่ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะ น้ำบาดาลที่สูบขึ้นมาควรจะใส่ในภาชนะปิดครับ หรือเป็นถังที่วางตากแดดแบบนี้ก็ได้ เพราะการตากแดดเนี่ยไม่สามารถฆ่าเชื้อในน้ำได้หมดนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าใครอยากฆ่าเชื้อ ให้ซื้อคลอรีนก้อนแบบที่ใส่สระว่ายน้ำเนี่ยใส่ลงไปในถังครับ จะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ดีกว่าครับ และขอบคุณมากๆนะครับสำหรับไอเดียที่แชร์มาเป็นประโยชน์มากเลย